วันทานาคาธิบดี สี สุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
บารมีศรีสุโธนาคา นาคารานาคี ดินแดนพรหมประกายโลกบาดาล เป็น ตำนานเล่า มา ว่าเอกองค์เจ้าพญา นาโค ศรีสุโธ หาสา ภาวนาบำเพ็ญเพียรบารมี ปก เกสีผู้ศรัทธา
กาย วาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดี สี สุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
ทรงฤทธีองอาจกล้าแก่ง แห่งกำลังเหนือพายคนชะสา ของภูมิวิสุทธิ์งามผิวผ่องปานมณีแก้วดังสวรรค์ ทันทวรกาย มรกตงามงดสดใส แวววาวตามแสงวิไล ทรงเอื้อในพระเมตตาจาริยา เป็นพลาบุญญาแต่ก่อนนานทรงแผ่พังพานก้าวพระเศียรกังเลื่อม เลื่อมใส พระบารมี น้อมวจีอัญชุลียืนถวาย พระมันใน ศรัทธา ในจิต เป็นนิมิตลิขิตหมายนำพา วังนาคินลังไหล ศรัทธา ปู่ย่านาคานาคี ข้าน้อมสัก การยาศรีปทุมมา ผู้บุญญาองค์นาคาเทวที ศรีสุโธนาโคนาคใหญ่ ทรง ใน พุทธธรรม นำทางแจก แจ้งใสส่องไฟส่องทาง คือธรรม ยา ตนา กาสาวันทา
ข้าขอ โอกาสย่อนอ
อัคคีทุปาวันทนัง
ธูปเทียนประทีปต่างกาย
อาหุมมาลาบุญพัง
ได้ยังคันธสาเทพ
อ้อมกายวาจา จิตใจ น้อมในกราบสักการะยัง พรขอจงเทิงคุ้มค่า ให้นำพาสู่ลำบ่อ คน ทั้งมวลหลั่งไหล ศรัทธาในปู่เจ้า นาคา ตกแต่งพระเอบายสี นาคินี ยาเจ้า ทอง นำทางเบิ่งแยงแจ้งส่อง ให้เงินทองสุขล้นเพียง